สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งนะครับกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้รหัสยี่สิบเจ็ดนะครับขนาดวัดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหกยาวทั้งตัวสี่สิบห้าปลายขาเก้านะครับเป็นงานประเทศ Mexico ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูสีด้านหน้าด้านหลังก่อนนะครับ สีด้านหน้านะครับนี่สีด้านหลังนะครับคุณลูกค้า สีด้านหลังนะครับ
ป้ายยึดแบบอ่านเลยนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดูป้ายประเก็นกันนะครับ นี่ป้ายประเก็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ป้ายกระเป๋าริมกระเป๋าเป็นแซกย้ำนะครับคุณลูกค้านี่แซกย้ำ แล้วก็ป้าย Red Tab Screen R นะครับตัวนี้ไม่ใช่ Red Tab Screen Levi's นะเป็น Red Tab Screen R นะครับ
R Limited
อืม R Limited จะมีแค่หนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัวเท่านั้นนะครับคุณลูกค้า นี่หายากมาก
จำกัดจำนวนการผลิตพวกนี้ป้าย R เนี่ย
ดูปลายขากันนะครับปลายขาสวยๆเลยครับผม นี่ ปลายขาเดิมนะครับ สวยๆเลย ดูด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นริมโค้งแล้วก็การเย็บได้แบบซิงเกิลนะครับเย็บแบบด้ายเดี่ยว นี่นะครับสวยๆเลยปลายขาเดิมๆนะครับ อ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นป้าย Silver Lining หรือป้ายแคร์นะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า หรือ Facebook Fanpage นะครับขอบคุณครับ